สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ Magic Car เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินหรือสอนการแลกของรางวัลจาก Magic Car เข้าบัญชี True Money Wallet นะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ แล้วสนใจก็ดูคลิปนี้ให้จบก็ได้ค่ะ จะได้รู้ว่าเออมันได้จริงไหม ส่วนใครที่มีอยู่แล้ว แล้วก็เล่นอยู่ก็เล่นต่อไปค่ะ แล้วก็กดถอนเงินต่อไปได้เลย อันนี้คือหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ การถอนเงินเราจะดูที่ตรงนี้นะ อันนี้ธนบัตรสีเขียวพี่ขออนุญาตไม่พูดถึง พี่จะพูดถึงแค่เหรียญทองเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะไปถอนเงินก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาพูดคุยถึงเมนูอื่นๆนะคะ ในการถอนเงิน อ่าเราก็กดเข้าไป แอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งบาท นี่นะคะ เขียนว่าถอนออกทั้งหมด เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป โอเค เสร็จแล้วกดที่ยืนยัน อ่ะติ๊กตรงนี้ ตั้งค่าเริ่มต้น กดยืนยัน แล้วกดถอนอีกรอบหนึ่ง เขาก็จะขึ้นเบอร์ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ เสร็จแล้วกดที่ยืนยัน ถอนสำเร็จส่งเงินสดให้คุณ ห้าสิบเจ็ดบาทสามสิบสี่สตางค์ อันนี้ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า นี่สถานะคือกำลังดำเนินการ ส่วนระยะเวลาในการรอเงินเข้าคาดว่าน่าจะไม่นานนะคะ การถอนเงินของ Magic Car ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตยอดเงินให้ ส่วนเมนูอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ หลายคนสงสัยว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้มันจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไร เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่เราได้แล้วก็ให้มาแช่แข็งตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาเหรียญออกยังไง เราจะเอาเหรียญออกก็ต่อเมื่อเราทำภารกิจ เนี่ยภารกิจตามเนี้ย พี่เห็นตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เนี่ย สินค้าที่เขาขาดแคลนอย่างเงี้ย ถ้าเรามีสินค้าพอหรือเราเก็บสะสมได้พอเราก็มากดขาย นี่ อันนี้หมดแล้ว ประมาณนี้ ลองดูนะคะ แต่ถ้าพี่เข้าใจผิดก็ขออภัยด้วย แต่ว่าโดยโดยโดยส่วนตัวเท่าที่พี่ไปดูมาก็คือเป็นแบบนี้ อ่ะ ลองเล่นดู ส่วนยอดเงินอย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยวเราการอัปเดตในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการสอนการถอนเงินจาก Magic Car เข้าบัญชี True Money Wallet ใครชอบฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ